แทบจะเชื่อไม่ได้ ช้างถูกสิงโตตัวผู้จับได้ มันจะกลายเป็นอาหารของสิงโตใหม่ เมื่อสิงโตตัวผู้ที่หิวโหยเห็นช้างน้อยที่หลงเดี่ยว ก็เริ่มตามหลังและรอโอกาส ช้างน้อยเมื่อรู้สึกถึงอันตราย ก็เร่งฝีเท้าไปทางกลุ่มของมัน สิงโตตัวผู้ที่ถูกพบแล้วก็ไม่แกล้งทำอีกต่อไป เขาก็เร่งฝีเท้าไล่ตามอย่างใกล้ชิด ได้เกิดการไล่ล่าที่สั้นแต่ดุเดือดกับช้างน้อย ไม่นานสิงโตตัวผู้ก็พุ่งเข้าหาหลังช้างน้อย กัดที่ร่างของช้างน้อยจนมันเสียสมดุลและล้มลง ช้างน้อยที่ตกใจใช้แรงทั้งหมด ลุกขึ้นอย่างยากลำบาก เขาที่ไม่สามารถหลุดจากสิงโตได้ จึงต้องแบกสิงโตและวิ่งไปทางกลุ่มต่อไป แต่สิงโตตัวผู้ที่หนักกว่า 500 ปอนด์วิ่งไปได้แค่ไม่กี่เมตร เขาหยุดเดินอย่างกระทันหัน หันหลังและพยายามหลุดพ้นจากสิงโต สิงโตตัวผู้ใช้โอกาสนี้ดึงช้างน้อยลงไปที่พื้น และลากช้างน้อยอย่างแรง ไม่ให้ช้างน้อยลุกขึ้น เมื่อสิงโตตัวผู้ตัวอื่นมาถึง ช้างน้อยถูกสิงโตสองตัวกดลงที่พื้นและกัด การที่เขาจะลุกขึ้นนั้นยากยิ่งกว่าการปีนขึ้นสวรรค์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการหนีเลย เขาได้แต่จ้องมองด้วยสีขาแสดงความไม่ยอมแพ้ สิงโตตัวเมียก็รีบมาถึงที่เกิดเหตุ เขายืนรออยู่ข้างๆ สิงโตสองตัวจัดการช้างน้อยและกินอย่างอิ่มหนำช้างน้อยไม่มีโอกาสได้อีกแล้ว ผลลัพธ์ของเขานั้นสามารถคาดเดาได้ง่าย